ไอ้ผู้ชายเฮงซวยพ่อถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแกก็มาเขี่ยฉันทิ้งไปง่ายๆแบบนี้เลยงั้นเหรอ ฉันขอสาปแช่งแกขอให้แกไม่มีลูกไว้ให้สืบสกุลขอให้เมียใหม่ของแกเป็นหมันขอให้เมียใหม่ของแกทิ้งแกไปไวๆ ไอ้ชั่วไอ้คนเลว
เฮ้ย นี่คุณ คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ที่นี่มีกล้องวงจรปิดนะ
นี่คุณฉันขอเตือนคุณไว้เลยนะอย่ามายุ่งรถคันนี้มันเป็นรถของแฟนเก่าของฉัน
เฮ้ย นี่พวกคุณทำอะไรกันอะ
เฮ้ยหนีแล้ว
เอ้ย
เร็วๆสิคุณไม่กลัวโดนจับได้หรือไง
ครับครับครับ
จับไม่ดีล่ะ
ครับ
อย่างนี้นะ
เจ้านายคะ มีคนเอาสีมาทาบนรถเบนซ์ของเจ้านาย เราแจ้งความดีไหมคะ
นี่คุณฉันจะย่างเสร็จแล้วนะคุณเตรียมตัวกินได้เลย
ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวผมเอาไปล้างเอง
อ่ะคุณลองชิมดูก่อนสิ หม่าล่าที่ฉันย่างเองอร่อยขึ้นชื่อมากเลยนะ ถ้าคุณมาเองคุณก็คงไม่มีโอกาสได้กินหม่าล่าที่ฉันลงมือย่างเองหรอกนะ วันนี้ถือว่าคุณโชคดีมากเลยนะเนี่ย
อืม อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืมว่าแต่ ทำไมคุณต้องเอาลิปไปทาสีรถแฟนเก่าคุณด้วยล่ะ
คนทรยศแบบนั้นน่ะเหรอ ฉันต้องตื่นเช้ามานั่งขายของทั้งวันกว่าจะได้กลับบ้านไปพักก็ดึกทุกวันเพื่อจะหาเงินให้เขาไปเรียนต่อที่ไหนได้พอเขาเรียนจบได้งานทำเขาก็ทิ้งฉันไปแล้วไปคบกับลูกสาวเจ้าของบริษัทใหญ่ ส่วนรถคันนั้นก็เป็นรถที่เขาไปเป็นแมงดาเกาะผู้หญิงได้มา
เออคุณก็เลยคิดที่จะแก้แค้นเขาเหรอ
อ้าวนันเธอยังขายปิ้งย่างอยู่อีกเหรอ ดูสภาพหน้าเธอสิ เป็นอะไรทำไมทำปากกับตูดลิง
ผีเน่ากับโลงผุมาละ
ถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ย คุณก็คงเป็นแฟนเก่าของเขา ส่วนผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คงเป็นแฟนใหม่ของคุณใช่ไหมครับ ไหนๆพวกคุณก็มากันแล้ว มาครับมากินหม่าล่าด้วยกันนะครับ
นี่นันทำไมคุณเลิกกับผมไปแล้วเนี่ย ถึงมีปัญญาหาแฟนได้หน้าตาแบบนี้น่ะเหรอ
<laughs> นี่นันพวกเธอสองคนเนี่ยดูสนิทสนมกันดีเนาะ ที่รักคะฉันว่านันก็คงนอกใจคุณตั้งแต่ยังไม่เลิกกับคุณด้วยซ้ำ
เฮ้ยนี่แก
นี่คุณ ได้เป็นแฟนกับเขาแล้วเนี่ยจะมาพูดถึงแฟนเก่าของเขาทำไม อยากเป็นชู้เหมือนเมื่อก่อนได้ยังไง เอ๊ะหรือว่าเป็นชู้จนเคยตัวแล้วล่ะ
นี่ ช่างเหอะฉันเบื่อที่จะคุยกับคนแบบพวกแกจริงๆพรุ่งนี้ฉันกับตังสามีของฉันจะไปร่วมงานฉลองที่ภัตตาคารตู่ลู่ในงานมีแต่คนมีหน้ามีตาในสังคมทั้งนั้นคนระดับล่างอย่างพวกแกก็คงไม่มีบุญวาสนาที่จะไปร่วมงานนั้นหรอก
ภัตตาคารตูลู่ใช่ไหมครับ ได้สิครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน
<laughs> น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะจะไปร่วมงานฉันจะคอยดูก็แล้วกัน ที่รักคะเราไปกันเถอะ
ภัตตาคารตูรุ่งงั้นเหรอ สถานที่หรูๆแบบนั้นเราจะไปได้ยังไงล่ะคุณ เมื่อกี้คุณพูดอะไรออกไปคุณรู้ตัวบ้างไหมเนี่ย
คุณวางใจเถอะครับผม เออ คือ ผมเป็นพนักงานอยู่ที่ร้านนั้นน่ะ
ฮะ เออเออช่างมันเถอะยังไงวันนี้ฉันก็ขอบใจคุณมากเลยนะที่คุณช่วยฉันไว้ตั้งหลายเรื่องเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง
งั้นเราไปกินหม่าล่ากันต่อดีกว่า
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
นี่คุณฉันจำเป็นต้องใส่รองเท้าส้นสูงสูงหกนิ้วแบบนี้เลยเหรอ
เออ
แหมแหมแหมชุดเนี้ยไปเช่ามาจากร้านไหนเหรอไหนฉันขอ
นี่คุณ ช่วยให้เกียรติกันหน่อยนะครับ
น้อย เป็นแค่คนขายปิ้งย่างกล้าดียังไง งานนี้เป็นงานของท่านประธานเคดีกรุ๊ปบริษัทอันดับต้นๆของประเทศเป็นเจ้าภาพ บริษัทของฉันเป็นบริษัทเดียวที่เคดีกรุ๊ปมั่นใจแล้วสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทของฉัน ส่วนพวกแกสองคนเนี่ยในสายตาของฉันแล้วเหมือนหมาข้างทางที่ฉันอยากจะทำอะไรด้วยก็ได้
นี่แกกล้าดียังไงมาแตะต้องคนของฉันใส่หัวไปไกลๆเลยนะ
น้อยอย่าคิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วฉันจะไม่กล้านะเฮ้ย
นี่ แกสองคนนี่กล้ามากเลยนะใครอยู่ด้านนอกมาลากตัวมันออกไปเดี๋ยวนี้เลย
เออเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะครับ
ผู้จัดการคะมีคนมาก่อความวุ่นวายในงานนี้ค่ะ
ใครเหรอครับ
คนนั้นไงคะลากตัวมันออกไปเดี๋ยวนี้เลย
อ้าวคุณฟีฟ่า นี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ที่แท้ผู้ชายคนนี้คือทายาทของบริษัทเคดีงั้นเหรอ
ที่แท้คุณคือทายาทบริษัทเคดี คุณฟีฟ่าเหรอครับ
อ่า คุณฟีฟ่าคะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะเรื่องเมื่อกี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ ยังไงครอบครัวเราก็ยังมีงานโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันอยู่สองร้อยล้านบาทนะคะอย่าให้คนนอกคนหนึ่งมาทำลายมิตรภาพและงานของบริษัทเราเลยนะคะ
เขาคือคู่หมั้นผมในอนาคต พวกคุณน่ะรังแกผิดคนแล้ว ข้อตกลงที่เราเคยคุยตกลงกันไว้ผมขอยกเลิกทั้งหมด
โอ้คุณฟีฟ่าครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
เอ้ย คุณเจ็บหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ต่อไปนี้เนี่ยถ้าใครกล้าร่วมงานกับพวกเขาอีกก็ถือว่าเป็นศัตรูกับผมคุณฟีฟ่า แห่งบริษัทเคดีกรุ๊ป
คุณฟีฟ่าครับ